รถผู้บริหารปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตัว Camry สองจุดศูนย์G ปี สิบเก้า คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ OPTION จัดมาให้ล้นๆ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้สวยๆ แบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ได้ Camry นะคะ รถสวยสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลย คันนี้มีการปรับลดราคาให้ด้วยนะจาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้เลย มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ OPTION ล้นๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มมาให้นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพเดิมๆเลยมีแอร์หลังมาให้นะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ใครสนใจอยากได้คันนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถสวยๆสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน OPTION ล้นๆเลยนะคะ รุ่นนี้กับตัว Camry สองจุดศูนย์G ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ สภาพเดิมๆสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงนะคะสำหรับ Camry ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ค่าตัวเหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาที่ปรับลดลงจากหน้าป้ายให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเดิมทีนะคะตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ช่วงสิ้นปีนี้ ให้ส่วนลดพิเศษ สามหมื่น บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบเก้า เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนเช็คประวัติจากศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่ มื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ และสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ เรามี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ เครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดกไก่ทอฐาน สี่หนึ่งหนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ สีดำเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลย OPTION เนี่ยจัดมาให้แบบล้นๆเลยนะคะ ลูกค้า ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คข้อมูลศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้ยางขอบ สิบเจ็ด อ่ะขออภัยยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิม เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลย มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของมือจับเบ้าประตูนะคะ เขาติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้ด้วยนะคะ นอกจากตัวโครเมียมของประตูนะคะพี่ สภาพเดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ เขามีระบบ บี เอส เอ็ม มาให้ด้วยนะ เป็นระบบเตือนกันมุมอับสายตานะคะ เวลาที่มีรถมาด้านข้างเนี่ย ก็จะมีไฟสีส้มเตือนตรงกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยนะ OPTION ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ มี memory set ของเบาะคนขับด้วยนะ สามารถตั้งค่าปรับเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ OPTION ล้นๆเลย ระบบกันลื่นไถลมีมาให้ ระบบเตือนกันออกนอกเลนก็มีมาให้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Cruise Control นะคะ ก็จะ control ตรงพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ Cruise Control นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์คันนี้เลขไมล์อยู่แสนสองหมื่นกิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะคะพี่เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้เลยออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้ ได้จอ touch screen ด้วยนะคะ Air Auto กล้องนะคะ กล้องถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงผลที่หน้าจอเลยนะ OPTION เนี่ยล้นๆอยู่แล้วนะคะ มี wireless charge ให้นะคะ มีม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังให้นะ แต่ตัวม่านนะคะเขาจะไม่มีปุ่มกดแล้วนะคะ เขาจะ control ผ่านพวงมาลัยผ่านตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะคะพี่ แล้วก็ คันนี้นะคะได้กระจกมองหลังแบบปรับแสงออโต้นะคะพี่แล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะคะ OPTION ล้นๆเลยนะสวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคู่หน้านะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะนะคะมาพร้อมกับรูระบายอากาศระบายอากาศได้ดีเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีถอดไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะการันตีโครงสร้างให้เลยเดิมๆทั้งคันนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะเงินเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็สามารถออกคนเดียวได้นะคะ สองหมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้เลยห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มีแอร์ด้านหลังให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้เบาะด้านหลังนะคะก็สามารถดึงตรงกลางมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะแล้วก็มีช่องเปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ด้วยนะคะพี่บอดี้กว้างๆเลยนะสภาพภายในสวยๆไม่มีช้ำนะคะใครสนใจอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะเพราะว่าหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจาก หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสี่จุดกล้องถอยติดตั้งให้จากโรงงานป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะมาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างนะคะบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะบอดี้ด้านหลังกว้างมากๆไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะโครงสร้างเดิมๆพวกหัวน็อตนะคะด้านหลังเนี่ยสีเดียวกับตัวรถแน่นอนนะคะไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะนี่หัวน็อตนะคะเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะโลโก้มีติดอยู่ครบเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะแล้วก็ตัวคานด้านในนะคะคานด้านในตรงๆนะคะเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ OPTION ล้นๆประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใครอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะย้ำเบอร์โทรติดต่อนะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะใครสนใจห้ามพลาดเลยต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะแนะนำเลยนะคะสภาพสวยมากนะคะนี้สภาพสวยมากนะคะส่วนแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ชัดเจนนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงเช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศแล้วก็สติกเกอร์มกติดอยู่ครบหัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะบอดี้ภายใน สวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ หรูหราหมาเห่าเลยนะคันนี้หรูหราหมาเห่านะคะ ทรงสปอร์ตสไตล์ผู้บริหารนะ ใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดนอกห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบนะคะ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะ ซีลเดิมเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยไฟหน้าก็เดิมนะคะ โลโก้มีถูกครบนะคะคันเดิม ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยพ่นสีทับการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้นะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้านะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีรอยถอดรอยขยับเขยื้อนหรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ กับตัว Camry สองจุดศูนย์G นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เป็นโฉมหน้า All New เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยเรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ